สวัสดีค่ะ สอนวิธีจ่ายเงินค่าสมัครสอบกพ.ทาง Net Bank ธนาคารกรุงไทย ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ ไปที่เว็บ สมัครสอบกพ.ค่ะ เลือกชำระค่าธรรมเนียม 2. เลื่อนลงมาล่างสุด จะเจอแถบธนาคารกรุงไทย Net Bank พิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชนกดค้นหา 3. ตรวจสอบชื่อนามสกุล วุฒิที่ใช้ในการสมัคร และกดชำระเงิน KTB Net Bank 4. ตรวจสอบเลขที่ ชื่อสกุล เลือกศูนย์สอบ และกดยืนยันการชำระเงิน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บหลักฐานการจ่ายเงินไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ